ข่อยละอัน ไปเข้าห้องน้ำคราวเดียวกลับออกมาก็บ่เห็นเจ้าเลยแม่ เข้าหมดทุกบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆ ชมคลิปด้วยกันเรารักกันไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เราก็จะจับมือไปด้วยกันเนาะค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ผ่านสตอรี่วาสันอู้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลยค่ะดีใจด้วยเด้ออายุเนาะค่ะเนาะโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเป็นตะมวนเนาะค่ะเนาะลองอันลองเพลงศาสตร์กันแม่พี่น้องอุ้ยเก่งเบิดทุกอย่างคุณพ่อสุริยันนี่เขาไปในจากบ้านเพิ่นนี่บ่อยากออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่อยากไปชมบ้านอยู่คุณพ่อเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะคุณสุภาพรก็กำลังรับชมเอาก็สิอันให้ดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะรุ่น รุ่นสวรุ่นนี้แล้วก็ ผ่านหมดทุกอย่างแล้ววันเป็นยังไงบ้างคะเนาะค่ะเนาะ เฮงๆปังๆบ่ผ่านหยัง แน่ เนาะค่ะเนาะขอให้เฮงๆปังๆขอบคุณที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ น้ำปักมือเพื่อนๆ เยี่ยมมากๆเลยขอให้เฮงๆปังๆมันๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อจ๋าปลูกผักกะเจง มุนมาเนาะค่ะเนาะ เอาหัวใจมาฝากขอบคุณค่ะน้องสิริวัล ขอบคุณมากมายเป็นยังไงบ้างเนาะ บางเทียได้แค่สองคอมเมนต์ สองคอมเมนต์สามคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ พอเราไปแตะหน้าจอ บางทีก็เดือนหนึ่งกับผู้ละครั้งก็มีผู้ละสองครั้งก็มี อาทิตย์ละสองวันสามวันก็มีเนาะค่ะเนาะ <coughs> พออายุเนาะค่ะเนาะโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเป็นตะมวนเนาะค่ะเนาะลองอันลองเพลงศาสตร์กันแม่พี่น้องพองเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแม่แม่ลำดวนก็ขออนุญาตปิดบ้านนะคะสิกินเวลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดีค่ะน้องนกสวัสดีน้องนกสวัสดีนะจ๊ะนะลืมมน แม่ลำดวนก็ มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนคือครับเนาะค่ะเนาะ ทักทายคุณแม่เตียงเนาะค่ะเนาะ รุ่นรุ่น รุ่นนี้เพิ่นก็เก่งเก่งเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ชมคลิปนี่เพิ่นว่าปังไว้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ปังปังเร็วมากเนาะค่ะ สวัสดีสวัสดีรอนมาสองสามวันแล้วนะคะเนาะค่ะเนาะ เขียวก้อยลอยใจทักทายกันเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณยายสุธาส่งกำลังใจให้ยายลำดวนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสุธากอดกอดเข้าบ้านเด้อค่ะเด้อใจให้แล้วจ้าสุดท้ายว่าสั่นเก้าดีสิบดีเนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่ลำพองเพราะว่าบ่ได้สะสมมัน ถ้าระบบเห็นกันช่วงนี้สตอรี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะเพื่อนๆส่งหัวใจให้แล้วขอบจ้า <laughs> มาอยู่เนาะค่ะเนาะ เข้าไปห้องน้ำแป๊บเดียวกลับออกมาเอาแม่อุดมไปทางใดเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะเห็นคุณปอจอยอยู่ เนาะค่ะเนาะเห็นบ้านแม่ลำดวนก็หลายคนอยู่นะเลยถามแม่เตียงเนาะค่ะเนาะขอโทษนะคะที่ถามเนาะค่ะเนาะ เราต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางถึงจะผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนกะให้แม่ก้อนเนาะค่ะเนาะทักทายแม่ก้อนคนสวยนะคะเนาะค่ะเนาะ บัดดีแม่เตียงจากพี่คำเบเนาะน้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้เหรอคะเนาะค่ะเนาะ เจ้าก็ค่ะนะ นั่งพะวออยู่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ ไอ สวัสดี เฟซบุ๊กอ๋อเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้เจอเลยเนาะค่ะเนาะไม่ได้เจอน้องสิริวัลนานแล้วสวัสดีคุณลุงมุนมาเนาะค่ะเนาะเข้าไปห้องคุณพ่อสุริยันกมวล เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็คุยเก่งแล้วเพิ่นก็แนะนำสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ สุขสันต์วาเลนไทน์ย้อนหลังเด้อคุณแม่อุดมเนาะค่ะเนาะ ย้อนหลังทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะตกเวทีเนาะ ขอให้คุณยายสุดท้ายเฮงๆปังๆ คุณยายสุธาผ่านการพี่ๆน้องๆคุณยายเป็นยังไงบ้างเนาะสุภาพร กำลังรับชมแล้วก็เข้าบ่ได้เด้บัดนี้กดเข้ามากก็จะจะเด้งไปหม่องใหม่เนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็เคยเป็นคือกันเนาะค่ะค่ะเนาะจะกลับกับสงกรานต์พุ่นละพี่ เนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อพี่คำแบนกอดกอดเนาะค่ะเนาะ ก็สิแลก แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะค่ะเนาะ ดีจังเลยเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้าอ๋อน้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้เหรอคะเนาะค่ะเนาะ เจ้าก็ค่ะนะ นั่งพะวออยู่เนาะค่ะเนาะ กับกำลังชาร์จแบตเนาะค่ะเนาะช่วงนั้น กำลังชาร์จแบตก็บ่เห็นแม่อุดมอีกเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะที่มื้อใดบ่เห็นแม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ ถ้ายังไม่ไปถึงบ้าน ก็ขอโทษขออภัยขออภัยนะคะเนาะค่ะเนาะ กันเนาะค่ะเนาะมาติดให้กันเนาะค่ะเนาะ ทุกวันนี้ก็ส่งส่งดอกไม้ให้กัน เพราะว่าเทคโนโลยีเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเป็นยังไงบ้างคะทางบึงกาฬเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะค่ะเนาะยังอยู่กรุงเทพอยู่เพราะว่าคุณตาค่ะเนาะ เข้าบ้านบ่ได้เนาะ น้องสมใจเข้าบ้านไม่ได้เลยค่ะเนาะค่ะเนาะ เข้าบ้านทีเนาะค่ะเนาะเช้ากับชั่วโมงแลงกับชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ แถมหางานส่งคุณมากเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆขอบคุณที่มาทักทาย ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> ลงคลิปไปก็ขอให้ปังๆเด้อร้อนเนาะค่ะเนาะ มาทานข้าวกับ มะขามหวาน มะขามหวานน้ำพีวะสั่น ฮ้อนอีหลีค่ะคุณยาย เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะค่ะเนาะ วาเลนไทน์สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทักทายย้อนหลังวันวาเลนไทน์เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ ว่านี่ยินดีต้อนรับ ซุมื้อนี้กับกับแปลกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กับมีแต่การรับชมเนาะค่ะเนาะคุณพี่กับกำลังชาร์จแบตเนาะค่ะเนาะช่วงนั้น กำลังชาร์จแบตก็บ่เห็นแม่อุดมอีกเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะหมอกหลายหลายหมอก พี เอ็ม เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ติดอันดับแดงแล้วนะคะ สมุทรปราการ เนาะค่ะเนาะเก่าเนาะค่ะเนาะ ทักทายเกี่ยวก้อยร้อยใจทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เข้ามาแล้ว สู้ไปน้ำกันเนาะค่ะเพื่อนๆจะ ไม่ว่าผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ความขยันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเมื่อวานเป็นวันเลนไทน์ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ สุขสันต์วันเลนไทน์ ทักทายกันทุกท่านก็ตามเนาะค่ะเนาะ ก็ เป็น เพื่อนกันทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพเนี่ยเนาะค่ะเนาะภาคอีสานเราน่าจะยังไม่เจอเนาะค่ะเนาะ ทักทายแม่เตียงค่ะเนาะค่ะเนาะแม่ก่อนก็ทักทายแม่เตียงเด้อค่ะเด้อหมอกหลายหลายหมอก พี เอ็ม เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ติดอันดับแดงแล้วนะคะ สมุทรปราการ เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดคือแต่เก่า ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงไอ้สะสมหกหมื่นนาที ส่วนมากก็จะเห็นเห็นทุกทุกคนเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะเห็นทางสตอรี่เนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนกับเขาบ้าน ขอบคุณที่แวะมาทักทาย มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเพื่อนๆเออค่ะคุณยายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ ที่มาทักทายมาคุยกันเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นไรเดียวง่ายๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็มี หมอลำว่าจะไปดูเหมือนกันอ่านเนาะค่ะเพื่อนๆยุคนี้ก็เทคโนโลยีเพิ่นก็ไปไกลเนาะค่ะเนาะ ไปไกลอะไรก็ส่งทางเนาะค่ะเนาะ ก็สิแลก แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะค่ะเนาะ ดีจังเลยเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้ะวันเสาร์ที่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะ วันเลนไทน์ก็ผ่านไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อน ทักทายกันน้องสมใจคุ้มตระกูลกำลังรับชมคุณสบู่บอกค่ะฮือวันบุญมาเนาะค่ะเนาะ เอาหัวใจมาฝากขอบคุณค่ะน้องสิริวัล ขอบคุณมากมายเป็นยังไงบ้างเนาะ ผ่านเล็บผ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะเฮงเฮงปังปังอยู่บ่คะเนาะค่ะเนาะเรียนวิ่งดีบ่เนาะคุณลุงบุญมาเนาะค่ะเนาะอยู่ได้ล่ะค่ะ เมื่อกี้มีเพื่อนๆเข้ามาทักทายอยู่นะคะเนาะค่ะเนาะ น้องวุฒิชัยก็เห็นหลับตาที่เปิดดวงตาและหัวใจให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมาย จะบ่ไปเบิ่งหนังบ่ย้ายมื้อนี้คือว่ามีหนัง